I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
อเล็กก็มา เจกันก็มามาร์คทูก็มาว่ะให้สุดอโนหุ่นแดง ไอ้ยะแต่ละตัวที่แบบ เปลี่ยนตัวแล้วกัน
それでは戦場へ移動します。
skill ยิงทะลุบ้านเอาไว้คือมันไม่เชิง skill ครับมันเป็นความสามารถของอาวุธตัวละครตัวละครไหนมันมีอาวุธยิงทะลุประมาณนั้นก็จัดเรียกว่าเป็น skill ยิงทะลุก็ได้ซึ่งมันใช้ได้ด้วยกันหมดครับการยิงทะลุก็คือยิงทะลุจะยิงทะลุตัวละครหรือจะยิงทะลุหุ่น2ตัว3ตัวหรือจะยิงทะลุบ้านมันก็คือ skill ยิงทะลุทั้งคู่ครับใช้ได้เหมือนกัน เราเอาปืนยิงทะลุของหุ่นธรรมดาไปยิงทะลุบ้านเพื่อเก็บคนในยานก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นการยิงทะลุแบบว่าต้องเป็นอะไรอะต้องเป็นการยิงยานอย่างเดียวไม่เกี่ยว มันยิงได้ทั้งหมดนั่นแหละ ยิงทะลุก็คือยิงทะลุ
不影響が出ています。
จอยพี่ไม่ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วก็หนักกว่าเดิมด้วย หักตอนแรกอ่ะมันจะหักซ้ายแบบว่านานๆที รอบนี้หักซ้ายตลอดเวลาเลยนะ <laughs> คุมยากกว่าเดิมอีก ไม่ ยาโอเค
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
เห็นไหมมันจะค่อยๆดีดไปอย่างเงี้ยค่อยๆไปอ่ะ <laughs> ลำบากกูอีกแล้วชีวิตเนี่ย แหม
敵に確保されました。
ถึงว่านะคนจอยพังแต่เล่นดีคนจอยไม่พังนะมันอย่างสุดเลย มึงไม่ต้องมาตรงนี้กูเฝ้าเองไอ้ข้างๆเนี่ยมึงไปที่อื่น <laughs> โดนแน่มึงนั่นไงไอ้โง่เอ้ย
シールド損壊、防御力低下。味方が敵 Mobile Suit 撃破。損傷中、戦闘継続に問題なし。
<laughs> อ่า เออ
損傷増加、慎重に。
เออโดน2 รุม 1เอาเลยเต็มที่แต่เหลืองกูรอดซะงั้น
大破。
<laughs> เออ เน็ตค่ายอะไรครับAIS ครับแนะนำว่าเล่นเกมนี้อย่าไปติดทู <laughs> อันนี้แนะนำจากใจเลยเนี่ย เล่น GBO อย่าไปติดเน็ตทูเน็ตทูมึงส้นตีน
選択してください。
เออ3ลายแล้วนะพี่เจอ3ลายละที่ใช้เน็ตทูแล้วแม่งเล่นเกมนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่รู้เป็นบ้าอะไร เออ ให้ช่างมาดู 4-5 ทีแล้วมึงช่างแม่งหาคำตอบไม่ได้
撃破されました。
<laughs> ช่างก็ยังไม่รู้อ่ะไม่ขนาดช่างทูไม่รู้กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยอย่างนี้เลย เตะอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ทูครับ
撃破。味方機が撃破されました。
<laughs> อะไร
中継地点は敵に確保されました。
โอ้ยมาร์คทูฟันสองที <laughs> โอ้ย เล่นเองดีกว่าไหมเนี่ย
中継地点を制圧確認。
<laughs> ติดทีโอที เออ
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。損傷程度。
อ้ายหลังอีกตัว
計測に問題なし。
โอ้มีแดงสองตัวนี่เอง
慎重に。
โอเค ชัดเจนมากแดงสองตัว
味方が敵モビルスーツ
การที่มีแดงเยอะแม่งทีมที่มีแดงเยอะมีโอกาสชนะสูงกว่าอยู่แล้ว
敵モビルスーツ撃破。
แล้วก็มีเข้าไปวางระเบิดที่ฐานหนึ่งตัว
拠点に爆弾が仕掛けられました。敵モビルスーツ撃破。敵のジャミングで味方機が撃破されました。
นั่นไง โอ้แดงสามตัวเหอะนั่นอีกตัวหนึ่งอยู่โน่น <laughs> แม่งเห็นผลละ
落ちません。
แม่งเห็นผลเลยสามตัวสามตัวสามตัว
攻撃。味方が敵モビルスーツ撃破。
ปืนก็ยิงไม่ดีไม่ใช่ดิ เป้าก็ยิงไม่ดี <laughs> แดงก็เสือกไปสามตัวอีกนะ
敵モビルスーツ撃破。敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
อีเฟสอยู่นี่ โอเคหายไปละ เรดาร์ขึ้นมาอีกแล้ว
拠点が爆弾により大破。
เนี่ยไหมมันจะเลื่อนมันจะหักไปขวาเองอ่ะ <laughs> ตอนผัดไอ้ปืนพกนี่แม่งเห็นเลยเห็นชัดเลย
味方が敵モビルスーツ撃破。敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
skill อีก
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ้อยจอยไม่ดี <laughs> จอยไม่ดียิงโดนเอาโดนเอา ข้างๆมึงเฟย
敵モビルスーツ撃破。戦況的にはこちらが優勢です。敵モビルスーツ撃破。
จอยไม่ดีก็จะเล่นหุ่นปืน ชีวิตมันติด advance อ้าวยังไง
敵モビルスーツ撃破。
อ้าวพี่แกโดดมาคนเดียวว่ะ
電子機器に
พี่แกออกมาคนเดียวปิ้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 วเอื้อแรงลื่นหุ่นลื่นปิ้วปิ้ว เอื้อให้อีกที เอาอย่าล้ำดิ เอื้อแม่งล้ำเฉย มึงอย่ามาเนียนนี่มึงอย่ามาเนียนอย่า กูไปละ เออ
味方機が撃破されました。
แหมแหมแหมเกิดมาข้างหลังแบบว่าเหมือนกูไม่มองเรดาร์ ถ่วงเวลาเล่นเลย
作戦残り時間2分です。
ไอ้นี่แม่งหลอนแล้วกูยังไม่เข้าไปวางระเบิดเลย
上昇しました。
มันคิดว่าเราเข้าไปวางระเบิดแต่ไม่เห็นหุ่นทิ้งไว้ ไม่มีมึงหลอนไปเองเออแหละกูยังไม่เข้าไป หลอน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 ขโมยหุ่นแม่งเลยดีไหมเนี่ย รู้สึกมันไส้เหลือเกิน กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ไม่มีไม่เคยไปวางระเบิดมันจะหลอน ไอ้นี่ skill ยิงทะลุโอ้โห3คนละ ไม่มีมึงคิดไปเอง ใครไปวางระเบิดมาโทษ แหม โอเคแซวอยู่นี่ โดนแน่
味方が敵モビルスーツ撃破。作戦残り時間。
<laughs> ชีวิตได้หุ่นมาตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยอะไรนี่หุ่นเพื่อนมึงนะไม่ใช่หุ่นมึงกู นี่
味方が敵モビルスーツ撃破。敵モビルスーツ撃破。
เจ็บปวดรวดร้าวอ่ะ <laughs> โดนขโมยหุ่น หมดแล้วจะติดหลอนเนี่ย ลามอีกเลย
味方が敵モビルスーツ撃破。すごい。なんだか調子いいみたいですね。
โอ้ยโอ้ย ของเพื่อนเลยเนี่ย
敵の
ยิเจกเรียบร้อยได้อีกตัวหนึ่งตายไปซะระเบิดตุ่มตาม เอ้ย มันเห็นเลือดเต็มแล้วกันเห็น
味方が敵モビルスーツ
แล้วอย่าร้อนนะฮะมึงร้อนไปเองมึงกูไม่วางระเบิด
中継
แหม
時間終了。我々の勝利。
<laughs> เออ โอ้ <laughs> แรงเอลนะ นี่กูยังอุตส่าห์ได้คิวเยอะสุดกับตายน้อยสุดด้วยเนี่ย <laughs> กับคนจอยพังให้คิวเยอะชิบหายตาย
今回の戦闘報酬です。
จ้าฉันจอยพังจ้า อายไหมเนี่ย
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。